ผึ้งแดงอีกหมู่หนึ่งครับ
อืมจุ่มนี้เบิ่งเด้เนาะ งามแฮงจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
อุ้ยดอก
โอ้ยดอก คันได้ดอกรุ่นนี้เบิดเนาะซอกอย
เต็มตาพี่น้องคันมีแต่ดอกรุ่นนี้
โอ้
เบิ่งทีละจ้ะ
โอ้ยดอกนี้เนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่ละดอกเนาะ สมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาบ่เห็ดคือเก่าแล้วจ้าไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิมาเฮ็ดหยังกันแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันมื้อนี้ก็เสาร์วันที่สิบแปดกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเท่ากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปรอหาเบิ่งเห็ด คือเก่าครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิมาเฮ็ดหยังกันแน่ครับ ไปครับ ผึ้งขาลายครับ จุ่มแหลกแหกมานเนาะ
จุ่มงามเลยจ้ะ ตะกู้อยู่เนาะ สองจูมจ้ะ จูมขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ขาใหญ่เนาะ แดงข้ามจ้ะ สองจูมจ้ะ จูมงามๆเลยจ้ะ จูมทุกคู่อยู่เนาะ จูมจ้ะ มีแต่กำลังจูมเลยจ้ะ ผึ้งแดงข้ามจ้ะ เห็นไหม นี่จ้ะพี่น้อง ไม่หนีพอเป็นหมู่อยู่จ้ะ อีกแล้วนะ จ้ะ อืม คือข้างหน้า หมู่นี่หลายดอกอยู่เนาะ
นี่เขาคอยดอกหนึ่ง มันบางใบไม้
อืม อืมดอก เหลือแต่ขา มีดอกใหญ่บ่นะ ให้ดอกหน่อยก่อน โอ้เนาะ ใหญ่รุ่นเลยจ้ะ แต่ดอกสูงๆนะ ติดจุ่มงามๆเลยเนาะ ผึ้งแดงขามจ้ะ ที่จ้ะ จุ่มหนึ่ง ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ อยู่นี่สี่จุ่มเนาะ สองจุ่มจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ผึ้งไข่จ้ะ
กำลังพอครับพี่น้อง
พอแล้วจ้ะบัดนี้
เพิ่นกำลังเกิดเนาะ
จ้ะ
ผึ้งเขาดงครับ จอบมาหลายมือเนาะซอกอยบ่เห็นครับ
จ้ะ นี่จ้ะ
สงสัยเพิ่นกำลังใหญ่เนาะตอนมาจอบมันเพิ่นยังน้อยอยู่ครับแนมบ่เห็น
สีก็คือกันเนาะกับใบใหม่จ้ะ
ผึ้งเขาดงนี่เพิ่นสิหายากแน่เนาะ
จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งแดงจ้ะ ปลูกไว้ลายมือนะจ้ะพี่น้อง
เพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่เลยเนาะ สองสามมือจ้ะ นั่นคือเก่า
เพิ่นสิหาลายเปื่อยเนาะ
ฝนตกดีทั้งเนาะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ
จูมงามไหมเนาะ
ดอกน้อยเพิ่นซอกอย
อุ้ยน้อยแห้งจ้ะ
เห็ดละโงกขาวก็ออกครับพี่น้องบัดนี้
กำลังเห็นจูมแรกจ้ะ
เพิ่นสิเริ่มออกบ่เนาะ
เหมือนเนาะออกลายให้ออกหน่อย
ผึ้งน้ำอ้อยครับ
ดอกยังงามอยู่เนาะเพิ่นถึกแมงกินจ้ะ ออกน้ำกันเลยเนาะ ผึ้งแดงจ้ะ
เพิ่นยับหม้องออกเนาะ
ดอกนี้พี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ
ผึ้งดำครับ
ดอกตะโมตะมิแห้งจ้ะ
กลมคุรูอยู่เนาะ
จ้ะ ขาลายจ้ะ จูมหนึ่งเนาะ
ก่อแดงครับ
จุ่มกำลังงามเลยเนาะ
ผึ้งเขาดงอีกครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกใหญ่แล้วนะนี่ จุ่มใหญ่ๆจ้ะผึ้งขาลายเนาะ แดงข้ามจ้ะ
จูมงามเนาะ
จ้ะ จุ่มใหญ่นะ ขาเพิ่นใหญ่แฮงจ้ะ จำนี้นะเนาะพอดีเก็บจ้ะ จุ่มใหญ่แฮงจ้ะ
กำลังงามเนาะ
จ้ะ รุ่นนี้พอดีเลยเนาะ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
ขาใหญ่หักเน่าเนาะ
จ้ะ ขาเป็นเห็ดตัวปูเนาะ จูมยังจ้ะ พี่น้องดอกนี่
อุ้ยเนาะ หมู่บ้านยางมาอยู่พี่น้องครับบ่เห็นครับ
เห็นเด้อ
ดอกเพิ่นจนใหญ่เนาะ
จ้ะ บานเถาเลยล่ะเนาะ
กำลังบานครับ เมื่อวานนี้ที่ยังจูมอยู่เนาะ
ดอกใหญ่ดียังจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง
อู้ผุนเซากอย ผุนฟังทั้งผุน
อู้ขา อิหยังสิไปใหญ่แท้จ้ะ ตอนสอนให้เนาะ โอ้คันเอาไว้เพิ่นใหญ่ได้ซ้ำนี่เบิดบ่
ทางในมันก็มีเซากอย เห็นบ่ เห็นแต่ดอกเพิ่นแดงๆทางใน
อืม มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ ขาตันพร้อมเลยจ้ะ
นี่ครับที่บ่าวนัดแนมมาเห็นเนาะ
อืม มีแต่
แนมมาคือจังดอกบักใหญ่นึงเนาะ
ใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ ขาพี่น้อง ขายาวดีแฮงจ้ะ เพิ่นใหญ่พอดีงามเลยจ้ะ
เผิ้งขมิ้นครับ สีแดงๆคือเห็ดเผิ้งแดงเนาะ
จ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ
เผิ้งแดงอีกหมู่นึงครับ
อืมรุ่นนี้เบิ่งเด้เนาะ หามันจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ขาเห็ดตุปุอยู่จ้ะ หนึ่งขาลายจ้ะ ยังงามๆเลยเนาะ อืมดอกนี้แม่งกินเพิ่นจ้ะ ดอกนี้เป็นกลมเลยเนาะ พีกจุ่มนึงจ้ะ แต่ดอกจุ่มๆนะ
โอ้ดอกนี้เนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่ละดอกเนาะ สมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ แดงข้ามจ้ะ มื้ออื่นก็สิ
ห่างแห้งเนาะ
ห่างแห้งเนาะมื้ออื่น ดอกรุ่นนี้แน่เนาะ พอดีงามจ้ะ เปิดใบไม้ออกเห็นอีกดอกนึงจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ยดอกใหญ่มาก้จ้ะ
อู ยดอก คนได้ดอกรุ่นนี้เบิดเนาะซอกอย
เต็มตาพี่น้องคันมีแต่ดอกรุ่นนี้
อู้ย
เบิ่งทีละจ้ะ ได้แต่ขาเพิ่นเน่านี่จ้ะ
ดอกงามแฮงเนาะ ใหญ่สมบูรณ์แฮงครับ
ดอกใหญ่ดีแฮงจ้ะ
เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ เพิ่นออกบ่หลายเนาะเห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
มันดอกเดียวเนาะ
ได้มื้อละดอกสองดอกครับ
สองดอกจ้ะ
ม้วนขาเน่าๆนี่ก็เสียไป ข่วนออกอีกเนาะ
จ้ะ
ตอนล้างก็เสียไปข่วนไปปาดขาออกอีกครับ
แดงอีกดอกนึงจ้ะ
ออกข้างทางเลยเนาะ
อืม ต้องใส่น้ำท่วมพุ่นเนาะ
ฝนตกแห้งเนาะเสากอยรอบนี่ น้ำจนไหลทางครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานครับเสากอยครับมื้อนี้
จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะเกือบเต็มตาอยู่จ้ะพี่น้องก็ได้เป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามเห็ดผึ้งขาลายละจ้ะได้เป็นเห็ดรวมๆจ้ะมื้อนี้ ก็หมานอยู่จ้ะเห็ดก็เริ่มดอกใหญ่แล้วจ้ะเริ่มห่างไปนำแล้วจ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สิบแปดกันยายนปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่พี่น้องเฮ็ดก็เริ่มห่างแล้วครับเก็บไปเบิดแล้วคือยังเบิดไปเลยเนาะสกอย
จ้า
ก็ทะลุนเบิ่งครับเฮ็ดหยังสิออกต่อครับแต่ว่าป่าซุ่มแห้งเนาะ ซุ่มจน ซุ่มจนน้ำไหลทางเพิ่นพี่น้อง
เต็มทางเลยเนาะ
ซุ่มซุ่มซุ่มเกินเนาะเฮ็ดเพิ่นสิบ่ออกครับ ก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งครับว่าเฮ็ดหยังสิออกต่อครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวกอยคลิปใหม่ต่อไปครับ ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามือหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่าวนัดกับสาวกอยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ